สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเกาที่คันนะครับเรามาพบมาเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับกับเรื่องราวที่เราสรรหามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเรื่องไหนที่มีสาระประโยชน์นำไปเก็บไว้ใช้ในชีวิตประจำวันลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับเรื่องไหนที่ยังคงค้างคาใจอยู่ก็มาเกาให้หายคันกันเราพูดถึงเรื่องที่คนจีนเขาสอนลูกนะครับ3อย่างสำคัญเลยว่าเมื่อเราแก่ชรามาแล้วเนี่ยเราจะมีความสุขได้ถ้ามี3สิ่งนี้สัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงสิ่งแรกไปแล้วนั่นก็คือเรื่องของเหล่าจี้เหล่าจี้ก็คือเงินเก่านะครับหรือว่าเงินเก็บที่เราจะสามารถนำไปใช้ได้จับจ่ายใช้สอยในยามที่แก่ชรานั่นเองซึ่งก็อาจารย์ก็บอกแล้วว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเหล่าที่2อาจารย์
อ่า
ที่ควรจะมีอย่างยิ่งเนี่ยนะครับคนจีนเขาบอกว่าควรมีเหล่าโบ้ครับ
ที่จริงน่าจะเป็นคำเต็มว่าเหล่าจาโบซึ่งจาโบแปลผู้หญิง
จาโบ้ใช่ไหมอาจารย์ อ๋อคือเขาบอกว่าจะต้องมีเมียเก่าแล้วก็แก่อยู่เป็นเพื่อน
อ่า อ่าฮะ
เพื่อช่วยกันดูแลปรนนิบัติยามเจ็บป่วยรู้ใจกันเสมอ เพราะลูกหลานต่างแยกครอบครัวกันออกไป
อันนี้ก็แปลว่าอย่าหวังพึ่งลูกหลาน
อา
นะคะคือต้องมีคู่กันนะ
ครับ มีคู่
เพราะว่าลูกหลานเนี่ยบางทีพอเขาแยกครอบครัวไปแล้ว เขาก็ต้องไปเลี้ยงดูครอบครัวเขา
อืม
นะ คือจะให้เขามาใส่ใจทางนี้เต็มที่จะหาว่าไม่ใส่ใจเต็มที่แล้วเป็นคนอกตัญญูก็ไม่ใช่แล้วลูกเขาล่ะ
อา
ใช่ไหมเขาต้องดูแลลูกเขา
อา ครับ
อย่างเช่นพี่รู้จักผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งเนี่ยนะครับเขารักกันมานานมาก
ครับ อืม
นะคะเสร็จแล้วเนี่ย พอเขาจะแต่งงานกัน ผู้ชายเขาก็ตั้งกติกาเลย
ยังไงครับ
ว่าเมื่อเราสร้างครอบครัวแล้ว เราจะต้องดูแลครอบครัวของเรา ซึ่งต่อไปจะมีลูกจะมีหลาน
อา
<coughs> เราจะต้อง ไม่ได้กลับไปช่วยพ่อแม่ที่ควรจะต้องมีฐานเหล่าจี้อยู่นั่นแหละนะคะ
อืมเงินเก่าเงินเก็บอืม
ซึ่งปรากฏฝ่ายชายจะเขาทำได้
อา
นะคะ
ครับ
ฝ่ายชายเขาทำได้เพราะพ่อแม่เขามีรายได้ถาวรคนเรามีรายได้ถาวรหลายอย่างนะคะอย่างเช่น
อืมยังไงครับ
มีบ้านให้คนเช่า
อ๋อ
มีหุ้นซึ่งสามารถที่จะเก็บเงินค่าหุ้นได้
อืม อืม
นะคะ หรือบางคนเนี่ยออกเงินกู้นอกระบบ
ครับๆอ๋อ
แต่ฝ่ายหญิงทำไม่ได้ ฝ่ายหญิงนั้นเนี่ยเขามองดูว่าแม่เขาวันหนึ่งเนี่ย ที่ทำขนมขายเนี่ยไม่สามารถจะทำขนมขายได้ต่อไป
อืมทำต่อไม่ได้
เพราะฉะนั้นถึงวันนั้นเขาคงต้องไปดูแลแม่
อ๋อ
ซึ่งผู้ชายก็ไม่โอเค
อืม
แต่เขาไม่ได้ทะเลาะกันนะ
ครับอาจารย์
เขาก็ถือว่า ปรัชญาในการสร้างครอบครัวเป็นคนละทาง
ไม่เหมือนกัน
เขาก็เลยเลิกกันไป
อืม อ๋อก็เลยแยกทางกัน
นะครับ แยกทางกันแต่ยังเป็นเพื่อนกันที่ดี
อ๋อ
เพราะคนหนึ่งเนี่ยมีความรู้สึกว่า เราต้องดูแลพ่อแม่
ครับ
แต่อีกคนหนึ่งบังเอิญพ่อแม่เขาอยู่ได้ไง
อืม
พ่อแม่เขาไม่มีความเดือดร้อนที่เขาจะต้องไปช่วยเหลือ
ครับ
เขาก็เลยตั้งปรัชญาในการดำเนินชีวิตว่าต้องดูแลครอบครัวของเราให้ดี นะคงไม่ควรจะไปมีภาระในที่อื่น เพราะฉะนั้น <coughs> ตรงนี้เราถึงได้พูดเหล่าจี้ไปแล้วแต่นี้เหล่าจาโบ้มันเป็นอย่างนี้นอกเหนือจากการที่เราจะบอกว่าเราพึ่งลูกพึ่งหลาน
ครับ
ไม่ค่อยได้อย่าไปหวังนะเพราะว่าเขาก็มีภาระของเขามีครอบครัวเขา
อืมๆบางทีเขาก็แยกออกไปเนาะครับ
ค่ะ แต่มีอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
อันนี้พี่เติมเองนะครับ เป็นเรื่องการสอนผู้ชาย
ครับ
ผู้ชายบางคนเนี่ย ไม่รู้แจ็คเคยได้ยินไหม
ยังไงครับ
เขาบอกอย่าให้มันรวยนะเพราะมันรวยมันจะนิสัยไม่ดี
<laughs> อย่างงั้นเลยเหรอ
เอ้า
เออ
คือบางคนเนี่ย
ครับ
อยู่กับนางสาวกอไก่แต่งงานกันมา
อืม ครับ
ตอนนั้นก็ยากไร้ยากจนแต่ว่าขยันขันแข็งช่วยกันทำมาหากินนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เวลาที่ยังยากยังจนอยู่มันก็ไม่มีใครมาสนใจ แต่พอร่ำรวยขึ้นมาปั๊บคราวนี้แหละ
เป็นยังไง
เป็นที่สนใจของหญิงสาวที่ต้องการความมั่นคง
อ้าว อ๋อเหรอครับ อา
พี่มีเพื่อนรุ่นน้อง
ครับ
นะคะ เขาก็ชวนเพื่อนเขา ไปเที่ยวทองหล่อกันไหม
อืม
นะ ไอ้คนนั้นก็ตอบโอ๊ยแก่อย่างเราจะไปทำไมมันเรื่องวัยรุ่นเขา
อืม <chuckles> อืม
อีกคนตอบว่าไงรู้ไหม
ตอบว่ายังไงครับ
ไม่รู้เหรอ
ทำไม
เดี๋ยวนี้สาวๆเนี่ยเขาไม่ได้ชอบผู้ชายอายุเท่าเขา
อา
เขาชอบคนแก่ที่มีเงินเยอะๆมันมั่นคง
อา อ๋อคิดอย่างงี้แล้ว
เขาคิดอย่างนี้เพราะฉะนั้นเขาพูดอย่างนี้นะระดับเรานี่แหละเหยื่อของสาวพวกนั้นเลยแหละ
อา อืม
<laughs> ก็ใช้คำว่าเหยื่อ
กำลังเป็น กำลังเป็นที่ต้องการเลยเนาะเออเหรอ
เป็นคล้ายๆว่าผู้หญิงวัยสาวเนี่ยมาไล่ล่า
เออ อา
เพราะฉะนั้นคนบางคนเขาถึงบอกว่าอย่าให้มันรวยนะผู้ชายคนนี้
อืม
เพราะถ้ามันรวยขึ้นมามันจะลืมเมียเก่าที่ปาก
อ้าว
กัดตีนถีบมาด้วยกัน
อ๋อ
เพราะมันจะมีผู้หญิงที่มองว่าคนนี้รวยมีความมั่นคง
อืม
เพราะฉะนั้นเอาว่าจะเข้าไป เป็นเมียน้อยเขานะ
โอ๊ย
แล้วเมียน้อยแล้วไงเขามีตังค์เขามีตังค์
เออ
ไม่ได้สนใจเมียน้อยเมียหลวงมีตังค์ให้ใช้ไหมล่ะ
โอ้ โอ้โฮสมัยนี้คิดอย่างงี้แล้ว
มันก็จะมีผู้หญิงแบบนี้อยู่นะเพราะฉะนั้นเขาก็เตือนใจ
เออ อืม
นะครับว่าเฮ้ย เมียที่ปากกัดตีนถีบมาด้วยกันเนี่ย
อืม
อยู่กันไปนานๆเพราะอย่างน้อยที่สุดเคยลำบากยากแค้นมาด้วยกันเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นร่ำรวยแล้วเนี่ยอย่าไปลื
อืม
มเมียคนที่ดูแลเรา
โอ้นี่เองที่เขาถึงต้องสอนใช่ไหมอาจารย์
ใช่ไม่งั้นนะเป็นอย่างนี้อ่ะทีนี้พี่ยกตัวอย่างอีกราย
อา ครับ
นะคะ มีผัวเมียคู่หนึ่งอายุใกล้เคียงกับพี่นี่แหละ
ครับ
นะคะ เสร็จแล้วก็ปรากฏว่าผัวเนี่ยมีเมียใหม่
อืม
นะครับผัวมีเมียใหม่ ทีนี้ตอนที่ผัวมีเมียใหม่เนี่ยเพราะว่าผัวมีสตางค์ จึงมีคนยินดีมาเป็นเมียน้อย
อืม
นะคะ
ครับ
แล้วผัวก็เลิก
อ้าวเลิกเมียเก่าด้วย
เรียกกับเมียเก่าไปเพื่อไปอยู่กันตรงนี้ ทีนี้พอแก่ตัวมาเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับ
ผู้ชายคนนี้ก็มีโรคประจำตัวตามภาษาคนแก่ถูกไหมความดันเบาหวานอะไรต่างๆนานา
อ๋อ อ๋อเนาะ อา
เมียใหม่ รู้สึกว่านี่คือภาระ
อา
ไม่สนใจใยดีที่จะดูแล
อา
สุดท้ายได้ลูกของเมียเก่าไปดูแล
หือ อ๋อเหรอครับ ลูกที่เกิดกับเมียเก่านี่แหละต้องมาดูแล
ที่ทิ้งไปนั่นแหละมาดูแล
โอ้โฮ
เพราะเมียใหม่เนี่ยมันมีความรู้สึกผู้ชายคนนี้
อืม
ตอนนี้ง่อยเปรี้ยเสียขาทำมาหากินก็ไม่ค่อยจะได้
อา
ที่อุตส่าห์มายอมมาเป็นเมียน้อยในตอนนั้นเพราะเห็นมีธุรกิจดีมีเงิน
อา อา
แต่ตอนนี้แก่มาอายุเขาใกล้เคียงกับพี่เลยนะ
อ๋อ
ทำมาหากินไม่ค่อยจะได้แล้ว
อา
และยังแถมมาป่วยกระเสาะกระแสะ
อืม
ง่อยเปรี้ยเสียขาต้องมานั่งดูแล
อืม
ไม่เอาใจใส่เลยครับ
ก็ตีตนออกห่างเลย
คือยังอยู่ด้วยกันนี่แหละแต่ว่าไม่ใส่ใจ
อืม
เท่าที่ผัวเมียควรจะใส่ใจ
อืม
ใช่ไหม
อืมๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> เขาถึงบอกว่า
อืม
ให้นึกถึงเมียเก่าเมียแก่ที่ลำบากยากแค้นมาด้วยกัน
อ๋อ นี่เองที่เขาบอกว่าเหล่าจาโบ้เนี่ยสำคัญนะเมียเก่าเมียที่เราเคยคบเคยหากินก่อร่างสร้างตัว นะหาเงินมาด้วยกันเก็บเงินมาด้วยกันนี่แหละ
เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายมีนิสัยหาของใหม่เพราะมีความร่ำรวยเขาถึงบอกว่า
สำคัญเลย อา โอ๊ยตาย เออ
ไอ้เนี่ยอย่าให้มันรวย
ต้องมาถามท่านผู้ชมนะครับว่าท่านมีภาวะแบบนี้ไหมจริงหรือเปล่าที่ผู้ชายเนี่ยพอมีสตางค์เยอะแล้วเนี่ยจะเริ่มนิสัยเสียเริ่มจะแวบออกไป
บางคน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 
อ๋อนะฮะแต่ก็เป็นบางเคส
เราไม่ได้ว่าทุกคน
นะฮะอะก็ขอให้เรื่องของการอยู่ใช้ชีวิตคู่กันเนี่ยนะครับภรรยาเก่าภรรยาที่อยู่กับเราก่อร่างสร้างตัวมาเนี่ยก็ยังเป็นคนที่เราจะต้องพึ่งพาอยู่เนาะแล้วก็เป็นคนที่เราควรจะให้ความสำคัญอย่างยิ่งจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
เรากลุ่มตรีเพชร ในโลกที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงในเสี้ยววินาที ทุกชีวิตมีเป้าหมายที่ต่างกัน แต่เราเชื่อในสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน เชื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกใบนี้ ด้วยศักยภาพของคนในกลุ่มเรา กลุ่มตรีเพชร พลังของคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นจริงได้
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลย บางทีก็1 เดือนบางทีก็2 เดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบ1 ปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาทินาทานาเวรมณี ห้ามขโมยขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชสลดน้ำตาลหวานน้อยลงลองซะดีดีกินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
มาพูดกันต่อนะครับเรื่องคนจีนสอนลูกไว้อยู่3เรื่องด้วยกันเรื่องแรกเราพูดไปแล้วว่าสิ่งที่ควรจะมีเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของเหล่าจี้เงินเก่าเงินเก็บนั่นเองเรื่องที่2ที่คุยกันเปิดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องของเหล่าจาโบก็คือภรรยาเก่าภรรยาแก่
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เห็นข่าวหลายรายนะคะ ที่อายุ 70-80 แล้วก็ เลิกกับเมียเก่า แล้วไปได้เมียใหม่ซึ่งอ้อ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลายคนเขาก็จะพูดบอกว่าเอ้ยเขาจะรักจริงเหรอ
อา อืม
ตัวเองก็แก่กว่าตั้งเยอะแยะนะมันเป็นไปไม่ได้ที่ผู้หญิงสาวสวยเนี่ยจะยอมมาเป็นเมียของคนแก่ขนาดนั้น
อืมอืม อืม
รับรองได้เคยดูเถอะ
ครับ
นะคะมันจะมาปอกลอกอะไรเงี้ย
เออนั่นสิ
แล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
เป็นยังไง
ข่าวเรื่องการปอกลอกจนกระทั่งต้องเลิกลากันก็เกิดขึ้นจริง
อ๋อมันก็มีตามมาจริงๆ
จริง ไปติดตามได้เลยนะ
อืม
<coughs> เป็นนายทหารก็มี
ครับ
เป็นคนในวงการบันเทิงก็มี
อาโอ้โฮนี่ตั้งใจมาเพื่อจะปอกลอกเลยนะเนี่ย
มีทั้งผู้กำกับมีทั้งนักร้อง
อา อ๋อ
นะคะ
ครับ
ซึ่งในสุดท้ายแล้วก็มีปัญหากันอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันต่อไปไม่ได้
อืม อืม
เพราะว่าเมื่อรู้ว่าเฮ้ยมาปอกลอกกันขนาดนี้จะอยู่ด้วยกันต่อไปทำไมคนเขาอุตส่าห์พูดตั้งแต่แรกไม่ฟังนะคะเป็นผู้หญิงสาวสวยทำไมจะต้องมาอยู่กับคนแก่อายุ
อืม อืม อืม
70-80 มันได้เหตุผลคนใดรักมากเหรอ
<laughs> ต้องตั้งคำถามนะจริงหรือเปล่านะครับ
แล้วสุดท้ายข่าวก็ออกมาชัดเจนค่ะ
เออเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนะในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นคุณสุภาพบุรุษผู้ชายเองหรือว่าคุณสุภาพสตรีผู้หญิงเองก็เหมือนกัน
ค่ะ ที่ดีที่สุดก็คือเหล่าจาโบค่ะ
<chuckles> ก็คือเมียเก่านี่แหละใช่ไหมอาจารย์ทีนี้ถามถึงเรื่องของมิติอีกอย่างหนึ่งก็คือสังคมในยุคปัจจุบันเนี่ยคนเริ่มที่จะเป็นสังคมโสดมากขึ้นอยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวทีนี้มันมีความจำเป็นขนาดไหนว่าพอเราอายุมากขึ้นเมื่อยามแก่ชราไปแล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องมีคนที่อยู่คู่กับเราหรือว่าต้องมีชีวิตคู่
ค่ะ ก็ถ้าเกิดมันหาได้มันก็ควรจะมีชีวิตคู่
<chuckles> อา
แต่เรื่องชีวิตคู่เนี่ยมันจะไปบังคับว่าต้องมีให้ได้ก็มันไม่มีคนมาเอาจะให้ทำยังไงล่ะ
อา <laughs> ตรงๆแบบนี้เลย
ไอ้เราไม่เอาเขาก็อีกเรื่องหนึ่งแต่บางทีเรานี่ไม่ได้ไม่เอาเขามันไม่มีรถไฟขบวนไหนจอดให้ขึ้นเลย
อา อา อืม อ๋อขึ้นไม่ทันสักที
จะทำยังไง
อา
ถ้าที่พี่เห็นมาหลายคนนะครับที่รู้จักกัน
ครับ
เขาจะต้องเอาหลานมาเลี้ยง
อ๋อเหรอครับ
ก็ตัวเองเป็นโสดอะแต่ว่าน้องสาวน้องชาย
อา อืมๆๆ เขามีลูกมีหลาน
นะฮะ หรือพี่สาวพี่ชาย
อืม
ขอสักคน
อืม
นะครับเอามาอุปถัมภ์ค้ำจู
ครับ เอออยากถามอาจารย์เหมือนกันว่าเหตุผลหรือว่าอะไรทำไมเราจะต้องนำลูกหรือว่าเอาหลานเอาอะไรมาเลี้ยงอยู่กับเรา
เอาแล้วแก่ตัวมันจะทำไงแจ็ค
อืม
แจ็คคิดว่า แจ็คจะดูแลตัวเองได้จนแก่จนเฒ่าอ่ะ
คือจะอยู่คนเดียวเลยอะ
ไม่มีทาง นี่พี่จะบอกให้นะแจ็คคงจะรู้นะ พี่มีแฟนคลับอยู่คนหนึ่งที่ไปหาพี่ที่ STV บ่อยๆตอนนี้เขาไม่มาปีหนึ่งแล้วพี่คิดว่าเขาเสียชีวิตแล้ว
เหรอครับอาจารย์จริงเหรอ อ๋อ
จริงๆเขาไม่มาปีหนึ่งแล้ว
คือปกติเขาก็มาหาอาจารย์มาเจออาจารย์
เขาจะมาทุกวันที่พี่ไปทำรายการในวันอาทิตย์
อ้าวเหรอครับ
และจะนั่งคุยกันประมาณ20นาทีแล้วก็พี่ถึงจะขึ้นไปทำรายการ
อ้อ อ้าวเหรอ
คือเขาเล่าชีวิตของเขาให้พี่ฟัง
ครับ
นะครับ เขาเนี่ยมีพี่มีน้องมีแม่นะครับ แต่ปรากฏว่าน้องเขาเนี่ยเสียชีวิตก่อนเขาทุกคน
อ๋อ
และน้องเขานะคะน้องเขาพี่เขา ไม่มีใครมีลูกที่เขาจะเอามาเลี้ยงเลย
อ้าว ครับ
เขาก็เลยอยู่คนเดียวจนกระทั่งแม่ตาย
อืม อืมโอ้โฮก็ยิ่งโดดเดี่ยวใหญ่เลยสิ
นะคะ ใช่ แล้วเขาก็เคยคิดจะยกบ้านเขาเนี่ย ให้กับ โรงเรียนสอนคนที่ในเชิงการกุศล
อืม
แต่ปรากฏโรงเรียนนั้นเขาก็ปฏิเสธมาว่าเขาไม่มีนโยบาย
อา อา
ในการจะมีแคมปัสนอกพื้นที่ เขาก็ยังมาปรารภกับพี่เลยว่า แล้วเขาจะเอาบ้านนี้ไปทำยังไงดีถ้าเกิดเขาตาย
อืมโอ้โฮ
เสร็จแล้วเนี่ยเขามาหาพี่ทุกวันอาทิตย์
ครับ
จนกระทั่งเมื่อเกิดโควิด
อา
นะคะ เขาไม่มาเลยซึ่งพี่ไม่เชื่อว่า นะคะ เขากลัวโควิดจนไม่กล้ามาหาพี่ ไม่จริง พี่เกรงว่าเขาจะมีอันเป็นไป
โอ๊ย
เพราะเขาอยู่คนเดียว เวลาที่เขามาหาพี่นะเวลาเขากลับไปเขาจะบอกพี่เลยว่าเขานั่งแท็กซี่
อ๋อ ครับ
นะคะแต่เขาไม่เคยให้แท็กซี่เนี่ย
ทำไมครับ
ไปส่งถึงหน้าบ้าน
อ้าว
พี่ก็ถามว่าเพราะอะไร เขาบอกถ้าแท็กซี่เห็นว่าเราไขกุญแจเข้าไปในบ้าน
อืม
แท็กซี่ก็จะรู้ว่าอยู่คนเดียว
อ๋อจริงด้วยจริงด้วย
คือแจ็คถ้าเกิดว่ามีคนมารับแจ็คเนี่ยก็แปลว่าแจ็คอยู่กับคนอื่นแต่ถ้าเกิดแจ็คกลับบ้านมาแล้วแจ็คไขกุญแจเข้าบ้าน
อืม ใช่ อืม เออ
คนที่มันเป็นมิจฉาชีพมันสังเกตแล้วว่าคนคนนี้อยู่คนเดียว
จริงด้วย โอ้อันนี้ต้องระวังเนาะ
เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่เคยให้แท็กซี่ส่งถึงหน้าบ้าน
อืม ก็ไปส่งในละแวกใกล้ๆพอเดินถึง
ใช่แล้วเขาเดินต่อในซอย
โอ้โฮ โอ้โฮอาจารย์พูดน่าคิดมาก
นี่ไง
อืม
ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าเวลาที่เขาเป็นอย่างไรพี่ก็บอกเขานะบอกว่าบอกคนข้างบ้านนะ
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าพี่หายไปคือเขาแก่กับพี่เนาะ
อืม ครับ
ถ้าเกิดพี่หายไปไม่ออกจากบ้านสัก 2-3 วันเนี่ยให้เขาช่วยมาดูด้วยอะไรทำนองเหล่านี้
อุ๊ย โอ้ โอ้โฮอาจารย์พูดถึงตรงนี้นะ ทำให้คิดขึ้นมาได้เลยว่าการอยู่คนเดียวนี่มันน่ากลัวนะอาจารย์
มันน่ากลัวสิ ป่วยใครจะพาไปแจ็คคิดว่าแจ็คจะขับรถไปโรงพยาบาลเองได้ทุกครั้งเหรอ
โอ้โฮมันก็คงจะไม่ไหวนะ
บางโรคอาจจะขับเองได้แต่บางโรคมันไม่ได้
เพราะถ้าป่วยฉุกเฉินมาเป็นลมหมดสติมา
ใช่ แล้วถ้าเกิดแจ็คหมดสติไปจะมีใครพาแจ็คไปโรงพยาบาล
อืม
และเวลาแจ็คแก่เนี่ยแจ็คแก่ยังมีคุณภาพก็ได้หรือแก่ยังไม่มีคุณภาพ
อืม อืม
ถ้าแจ็คแก่ยังไม่มีคุณภาพแจ็คจะทำยังไง
โอ้โฮนะ
ฮะ
เดินไม่ไหวสุขภาพไม่อืม
แจ็คจะเข้าห้องน้ำยังไงแจ็คจะกินข้าวยังไง
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย สมัยนี้มันถึงได้มีคนฝึกอบรมการดูแลคนแก่
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้มันจะย้อนกลับไปที่เหล่าจีนะ
ครับอืมเรื่องของเงินเก่า
แจ็คต้องมีเงินจ้างคนที่จะมาดูแล
อ๋อ
เพราะว่าเราไม่มีลูกหลานดูแลเราก็ต้องจ้าง
ใช่ไหมครับมีพยาบาลมาดูแลมีคนที่อยู่เนิร์สเซอรีมาดูแล
ใช่ หรือไม่เช่นนั้น ต้องทำใจเลยครับ ไปอยู่บ้านคนชรา
อืม
นะคะ
โอ้โฮค่านิยมสังคมไทยนี่ทำใจยากนะ
คือถ้าเราไม่มีญาติพี่น้องไม่มีลูกหลานจะดูแล
เออ อืม
แล้วการอยู่คนเดียวอันตรายมันก็ต้องเข้าบ้านคนชรา
จะได้มีเจ้าหน้าที่มีเพื่อน
อย่าไปคิดมาก มีเพื่อนมีเจ้าหน้าที่ดูแล
อืม อืม
แต่ตรงนั้นเราก็ต้องมีเงินจ่ายเขาอีกเหมือนกัน
โอ้จริงด้วยก็ต้องเหล่าจี๊อะ
คือโอ้ถ้าเกิดว่าเข้าไปฟรีทุกคนก็เข้าไปหมดสิ
อ๋อ
ถูกไหม
ใช่ครับ
มันก็ต้องมีเงินจ่ายว่าเขาคิดเดือนละเท่าไหร่
อืม
แล้วเราก็ไปอยู่กับเขา แล้วก็จ่ายเงินเขาตามนั้น ซึ่ง มันก็ต้องตายก่อนเงินหมดนะ
โอ้โฮ
ถ้าต้องจ่ายเดือนละ 20,000เรามีเงินเก็บเท่าไหร่ล่ะ
ถ้าเงินหมด <chuckles> อา โอ้
ใช่ไหม
ไม่ไหวนะเดือนละ 20,000 อืม
10 เดือนก็ 200,000 เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะต้องอยู่20ปีมันกี่เดือนล่ะ
อืม โอ้โฮ
แล้วเงินมันต้องมีเท่าไหร่ล่ะโอ้
โอ้โฮ
แจ็คพี่ว่ายังไงยังไงคนเรามันต้องมีคนอยู่ด้วย
อืมๆๆ
เพราะฉะนั้นจึงมีคนหลายคนที่เขาไม่ได้แต่งงานแน่ๆแล้ว
ครับ
เขาจึงต้องไปรับเอาหลานมาเลี้ยงดูค่ะ
อืม นี่เองที่เป็นเหตุผลที่ต้องมีนะอาจารย์นะถ้าไม่มีเหล่าจาโบ้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะต้องหาเพื่อนหาลูกหาหลานนะฮะญาติสนิทมิตรสหายนะฮะมาดูแลนะในยามแก่ชราเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมาไม่ใช่เฉพาะเรื่องของสุขภาพร่างกายเท่านั้นสุขภาพใจนี่สำคัญมากเลยนะอยู่คนเดียวเขาบอกว่าอาจจะฟุ้งซ่านหรือว่าอันตรายได้มากกว่านั้นด้วย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราพักตรงนี้สักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาสรุปปิดท้ายกันครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
เรากลุ่มตรีเพชร ในโลกที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงในเสี้ยววินาที ทุกชีวิตมีเป้าหมายที่ต่างกัน แต่เราเชื่อในสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน เชื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกใบนี้ ด้วยศักยภาพของคนในกลุ่มเรา กลุ่มตรีเพชร พลังของคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นจริงได้
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลยอะ บางทีก็1 เดือนบางทีก็2 เดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบ1 ปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อทินนาทานาเวรมณี ห้ามขโมย ขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
กลับมาสรุปปิดท้ายกับเกาที่คันนะครับ เห็นไหมครับว่าเราเห็นความสำคัญของเหล่าจาโบหรือว่าเมียเก่าเมียแก่ของเรานี่แหละที่อยู่เป็นเพื่อนมาตั้งแต่ในสมัยตอนรักกันแต่งงานกันมาพอแก่ชราขึ้นมาคนนี้แหละจะอยู่เป็นเพื่อนเรา
คือคนเราควรจะคิดถึงวันที่เราปากกัดตีนถีบ
อืม
นะครับ ไม่ใช่ว่าคนหนึ่งเนี่ยอยู่กับเราช่วงปากกัดตีนถีบ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เกิดความรู้สึกว่ารวยแล้วอยากจะหาความสุข ก็เลยไปคว้าเอาอีหนูมา
อืม
ทำตัวเป็นโคแก่อยากกินหญ้าอ่อน
อืม
นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วไม่ดูแลเอาใจใส่นะครับคนที่อยู่กันมาก่อน ในสมัยก่อนนะแจ็ค
ครับ
พวกเราบรรดาขุนน้ำขุนนางระดับพญาเจ้าพญาทั้งหลายมีเมียหลายคนก็จริงนะ
อ๋อใช่
แต่ถ้าเกิดแจ็คดูในหนังนะคะ
ทำไมครับ
เรื่องการยกย่องคุณหญิงใหญ่ประจำบ้านเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม อืม อืมจริงด้วยฮะอาจารย์
เพราะฉะนั้นคุณหญิงใหญ่เนี่ยจะต้องสำคัญที่สุด
ครับ อืม
ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตามต้องเข้าข้างเมียใหญ่
อืม
ไม่ใช่ไปหลงอีหนู
อืม
ซิงซิงสดสด
หัวปักหัวปั๊ม
หัวปักหัวปั๊มแล้วก็ลืมอีแก่ที่อยู่ด้วยกันมาไม่ใช่
<chuckles> ไม่ได้ ไม่ได้
คืออยู่กันมาตั้งแต่ยังไม่เป็นขุนน่ะ
อืม
จนทั้งเป็นขุนเป็นหลวงเป็นพระเป็นพระยาพอมาถึงเป็นพระยามีเมียหลายคนจะลืมคนที่เคยอยู่ด้วยกันตั้งแต่สมัยเป็นขุนน่ะ
โอ้โฮ โอ้โฮนี่อาจารย์พูดเตือนสติได้ดีมากเลยนะอา
อ่ะโอเค
นี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ในเรื่องของคนจีนเขาก็สอนไว้นอกจากที่เราจะต้องมีเงินเก่าเงินเก็บแล้วคู่ชีวิตนี่สำคัญมากโดยเฉพาะคู่ที่ฝ่าฟันอุปสรรค คู่ที่สร้างตัวมาด้วยกันเนี่ยนะครับอย่าลืมเขาแล้วก็ให้ความสำคัญกับเขาด้วยโดยเฉพาะในยามแก่ชรามีเขาเป็นคู่ชีวิตมีเขาเป็นเพื่อนหรือถ้าใครไม่มีคู่ชีวิตจริงๆลูกหลานก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะทำให้ชีวิตของท่านเนี่ยรู้สึกจะมีความปลอดภัยและก็ความมั่นคงมากยิ่งขึ้นอย่าอยู่คนเดียวในโลกใบนี้เป็นอันขาดนะครับสังคมมนุษย์เป็นสังคมที่ต้องการการพึ่งพาครับสิ่งที่ฝากไว้กับเกาที่คันในสัปดาห์นี้วันนี้หมดเวลาแล้วผมกับอาจารย์ลาไปก่อนสวัสดีครับ